ฮัลโหลวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่เจ๊หน่อยอร่อยแน่ข้าวมันไก่ในตำนานที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้นะคะก็วันนี้เราสั่งเป็นกะเพราถาดกับข้าวมันไก่กะเพราพริกเผ็ดตายไม่เอาเรื่องเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตายไหมคนเยอะมากเลยรอนานเด้อ ดูข้าว
ช้อนเหรอ
รอจนน้ำซุปเย็นแล้วเนี่ย โอ้ยฉุน
จามทางร้าน
จามทั้งร้านเลยตอนนี้ โอ้ย นี่มาแล้วมาแล้ว สุดยอดเป็นไง160 บาทร้านนี้นะบ่ายๆก็หมดแล้วนะต้องโทรมาจองก่อน <coughs> เดี๋ยวเราจะลองเริ่มกินจากอะไรก่อนดีเราจะกินในถาดเลยแล้วกันเนาะเพราะมันเป็นข้าวมันไก่ถาด เยอะมาก ดูดิแบบว่าข้างในแบบมีแต่เม็ดพริกทั้งนั้นเลยอะ เป็นไง คำแรกก็เผ็ดแล้ว เผ็ดจริง เยอะมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะกินไปแล้วเราจะแยกพริกไป
ไหว ไหวเหรอ
ชื่อเมนูเขาก็บอกเลยนะเผ็ดตายไม่เอาเรื่องเราตายเราก็เอาเรื่องไม่ได้นะ เมนูนี้เพิ่มพริก10 บาท เผ็ดจริงเดี๋ยวลองเปลี่ยนมากินข้าวมันไก่ดูบ้างไม่ไหวแล้ว3 คำพอ จริงๆร้านนี้ก็เป็นร้านข้าวมันไก่นะ
แต่กะเพราอร่อย
แต่แบบอร่อยอยู่นะรสชาติแบบคนชอบแบบแซ่บๆแบบเผ็ดๆอะได้เลย
จามทางร้าน
ข้าวมันไก่เขาอร่อยนะเพราะฉุน วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีพระอ้อมอันอัน
ทำไมอ่ะ
เห็นก็แสบท้องรอแล้วเนี่ย
ไปหาหมอเร็ว
หมดไหมเนี่ย กินปะ
เข้าปาก เข้าไปเลย แหม
ไม่ไหวอะ เอาจริงๆตอนเนี้ย <coughs> มันกินไม่ไหวแล้วมันฉุนเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง ถ้าเข้าโรงพยาบาลก็แวะไปเยี่ยมกันหน่อยนะ ไม่ไหวแล้วมาช่วยกินหน่อย
A few moments later.
ไม่ไหวแล้วกินไม่หมดด้วยเยอะจริง160 บาท <coughs> ทั้งคลิปอะนั่งจามทั้งคลิปวันนี้ก็อิ่มแล้ว อย่าหาทำนะสั่งธรรมดาพอพริกธรรมดาทั้งหมดนี้ก็160 บาทสั่งไลน์แมนได้นะถ้าใครอยากลอง
แก๊ปไลน์แมนแพนด้าได้หมด
อ๋อ ไปแล้วนะไปโรงพยาบาลก่อน